ตอนที่ 38 เป็นอย่างที่คิด ความเป็นจริงแล้วปิงว่านไม่รู้จักพนักงานในบริษัทของฟางเย่สักคนแต่พนักงานของฟางเย่รู้และต่างตั้งตารอที่จะได้พบคู่สมรสของเจ้านายของพวกเขา หลังจากซื้อกล่องฉนวนเขาก็เก็บอาหารพร้อมแล้วนั่งแท็กซี่ไปที่ห้องทำงานของฟางเย่ แม้จะแต่งงานมาระยะหนึ่งแล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ปิงว่านมาเยือนบริษัทเขารู้แค่ชื่อเท่านั้น ไม่รู้ที่อยู่เมื่อเข้าไปในรถแท็กซี่เขาก็สั่งคนขับว่าส่งผมที่เจียงกรุ๊ปครับ คนขับพูดขึ้นระหว่างทางว่าหนุ่มน้อยคุณทำงานที่เจียงกรุ๊ปเหรอมันเป็นบริษัทใหญ่พวกเขาต้องจ่ายเงินค่อนข้างดีมากเลย ไม่ครับปิงว่านหัวเราะเบาๆฉันไม่ได้ทำงานที่นั่นแต่สามีของฉันทำงานที่นั่น คนขับมองเขาอีกครั้งยังเด็กอยู่เลยฉันคิดว่าถ้าคุณยังโสดฉันว่าจะแนะนำคุณให้หลานสาวของฉันให้รู้จัก เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยและค่อนข้างสวยคุณสองคนคงเข้ากันได้อย่างลงตัวน่าเสียดายจริงๆปิงว่านไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการจับคู่ระหว่างนั่งแท็กซี่เขายิ้มแล้วตอบว่า หลานสาวของคุณจะต้องเจอคนที่ดีกว่านี้แน่นอนฉันแต่งงานแล้วและเรากำลังจะมีลูกเร็วๆนี้ คู่ของคุณต้องค่อนข้างประสบความสำเร็จในการอยู่ในเจียงกรุ๊ปใช่ไหม ปีนี้หลานสาวของฉันพยายามหาตำแหน่งที่นั่นแต่ทำไม่ได้พวกเขาบอกว่ามันยากมากที่จะเข้าไปทำงานที่แน่นอนคนขับคงพูดเก่งและพูดต่อ ปิงว่านตอบว่าใช่เขาค่อนข้างน่าประทับใจสำหรับการเข้าไปในเจียงกรุ๊ปนั้นท้าทายแค่ไหนฟางเย่อาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นท้ายที่สุดเขาเป็นเจ้านาย ปิงว่านสงสัยว่าคนขับช่างพูดบังเอิญบังเอิญข้ามเส้นทางของเขาไปหรือเปล่า หรือคนขับแท็กซี่ทุกคนเป็นคนช่างพูดโดยธรรมชาติทุกครั้งที่เขานั่งแท็กซี่คนขับก็จะพูดจาคุยตลอดเวลา ปิงว่านรำพึงว่าเมื่อลูกของพวกเขาเกิดมาเขาจะต้องได้รับใบขับขี่อย่างแน่นอน ฟางเย่แนะนำให้จ้างคนขับรถส่วนตัวให้เขาแต่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย จึงไม่คุ้มค่าเขาคิดว่าการเรียนรู้การขับรถด้วยตัวเองในอนาคตอาจจะสะดวกกว่า จากร้านอาหารอมตะไปจนถึงเจียงกรุ๊ปอยู่ไม่ไกลไม่นานนักคนขับก็จอดรถแล้วพูดว่าถึงแล้ว ขอบคุณปิงว่านจ่ายค่าโดยสารแล้วก้าวลงจากรถโดยถือถังเก็บความร้อน อาคารสำนักงานสูงตระหง่านตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขาโดยมีตัวอักษรสีเงินสมัยใหม่ของเจียงกรุ๊ปแสดงอย่างเด่นชัดที่ด้านบนมันยากที่จะพลาด บริษัทส่วนใหญ่เช่าชั้นหนึ่งหรือหลายชั้นในอาคารสำนักงานอย่างไรก็ตาม การเป็นเจ้าของอาคารพิเศษในย่านศูนย์กลางธุรกิจที่มีราคาสูงแสดงให้เห็นความแข็งแกร่งของเจียงกรุ๊ปอย่างชัดเจน ปิงว่านเดินเข้าไปพูดกับพนักงานต้อนรับว่าสวัสดีครับผมมีนัดกับคุณฟางเย่ พนักงานต้อนรับเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มรูปหล่อแล้วตอบด้วยรอยยิ้มว่าสวัสดีครับขอทราบชื่อได้ไหมครับผมจะตรวจสอบบันทึกการนัดหมายให้คุณ ผมชื่อปิงว่าน ปิงว่านกล่าวต่อ ถ้าไม่มีการนัดหมายคุณอยากให้ผมโทรหาคุณฟางเย่โดยตรงไหมครับ ไม่เป็นไรครับ พนักงานต้อนรับตอบทันทีเมื่อได้ยินชื่อของเขา ห้องทำงานของท่านประธานอยู่บนชั้น 23 คุณสามารถใช้ลิฟต์พิเศษของท่านได้ และเมื่อคุณออกจากลิฟต์แล้วให้คุณเลี้ยวขวานะครับ เขาจำคำแนะนำที่ชัดเจนเกี่ยวกับคู่สมรสของ CEO ได้ใครล่ะจะโง่พอที่จะปฏิเสธเขาไม่ให้เข้าไปได้ ปิงว่านพยักหน้าและยิ้ม ขอบคุณครับ โอ้รอยยิ้มนั่น เขาช่างงดงามเหลือเกินไม่นั่นไม่ใช่คำที่ถูกต้องและคำว่า หล่อ ก็ไม่เพียงพอ พนักงานต้อนรับตำหนิตัวเองทางจิตใจที่ไม่มีคำศัพท์ที่ถูกต้องโดยคิดว่า สิ่งเดียวที่เขารวบรวมได้คือต้องอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งกระซิบท่องบทกลอนเก่าๆว่า เขาส่องแสงราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้าจากระยะไกลอย่างใกล้ชิดก็ผ่องใสดุจดอกบัวโผล่พ้นน้ำใส วลีบทกวีทั้งหมดที่ฉันเรียนรู้ในโรงเรียนในที่สุดก็พบมันตรงกันในวันนี้เพื่อนร่วมงานกล่าวต่อ รอยยิ้มที่สง่างามและสดใสของปิงว่านทำให้ฉันอิจฉาคุณฟางเย่มาก พนักงานต้อนรับที่มีปฏิสัมพันธ์กับปิงว่านมองเพื่อนร่วมงานของเขาด้วยความชื่นชม ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณมีความรู้ขนาดนี้ ปิงว่านเข้าไปในลิฟต์โดยสังเกตเวลาเป็นเวลาเที่ยงครึ่งโชคดีที่เขายังไม่สาย เมื่อออกจากชั้น 23 แล้วเลี้ยวขวาเขาเดินไปตามทางเดินที่ขนาบข้างด้วยสำนักงานผนังกระจกกึ่งโปร่งใสท้ายที่สุดคือห้องทำงานของฟางเย่ เฮ้เฮ้เขามาแล้ว ผมเห็นเขา ฉันคิดว่าเราสบตากัน คุณคิดว่าเขาสังเกตเห็นไหม ไม่ต้องกังวลมันยากที่จะมองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอก เจ้านายปิงว่านมีขาที่ยาวมากและถึงแม้เขาจะสวมแจ็คเก็ตฉันก็ยังบอกได้เลยว่าเขามีร่างกายที่น่าทึ่ง แน่นอนและเมื่อประกอบกับรูปลักษณ์ที่ดูดีราวกับหลุดโลกแล้วเราแน่ใจหรือว่าเขาไม่ใช่คนดัง อย่าไร้สาระ ใครจะต้องเป็นดาราในเมื่อเขาสามารถเป็นคู่ครองของ CEO ได้ คุณฟางเย่เป็นคนโชคดีจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้านายฟางเย่พูดถึงภรรยาของเขาอย่างอ่อนโยน ถ้าฉันมีคู่แบบนี้ฉันก็คงตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มจากความฝันดีทุกวัน โดยไม่รู้ว่ามีคนเฝ้าอยู่อย่างสุขุมรอบคอบปิงว่านจึงเดินเข้าไปที่ประตูห้องทำงานของฟางเย่และเคาะสองครั้ง เมื่อคาดการถึงการมาถึงของปิงว่านตามเวลานั้นฟางเย่จึงลุกขึ้นยืนเพื่อเปิดประตูตามที่คาดไว้คือปิงว่านที่รัก ฟางเย่หยิบกล่องอาหารกลางวันจากมือของปิงว่านอุ้มเขาเข้าไปข้างใน และช่วยเขาถอดเสื้อคลุมออกแล้วแขวนไว้บนราวแขวนเสื้อทำไมไม่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวยาวกว่านี้ล่ะ ปิงว่านมุ่ยหน้ามันดูไม่ดี ด้วยความไม่ต้องการสวมอะไรที่เทอะทะเมื่อออกไปข้างนอกและไม่ได้รับการดูแลจากฟางเย่ ปิงว่านจึงกระทำการขัดต่อความปรารถนาของเขา เมื่อนำอาหารกลางวันไปให้ฟางเย่ที่ออฟฟิศเขาติดกับดักโดยไม่รู้ตัว แล้วถ้าเป็นหวัดหลักฟางเย่ไม่ได้ตำหนิเขาอีกต่อไป นั่งที่นี่ ฟางเย่พูดแล้วดึงเก้าอี้ที่อยู่ด้านหลังโต๊ะออกมาเก้าอี้ตัวนี้สูงกว่ามันสบาย ปิงว่านถามว่าคุณจะกินที่ไหน ฟางเย่วางกล่องข้าวไว้บนโต๊ะข้างนั่งบนโซฟาแล้วพูดว่าผมจะกินที่นี่ แม้ว่าจะมีโต๊ะรับประทานอาหารในห้องที่อยู่ติดกันแต่เขาก็อยากอยู่กับปิงว่าน เป็นมื้อที่ฟุ่มเฟือยจริงๆฟางเย่แสดงความคิดเห็นขณะเปิดกล่องอาหารกลางวัน ภาชนะมี3ชั้น2ส่วนบนสุดแยกออกเป็น2ส่วนบรรจุจาน4ใบที่แตกต่างกันและชั้นล่างสุดเต็มไปด้วยข้าวแน่ใจหรือว่าไม่ต้องการอีกแล้ว ปิงว่านตบท้องเบาๆผมเพิ่งกินและผมยังอิ่มอยู่คุณกินก่อนที่มันจะเย็นนะ เมื่อใกล้จะสิ้นสุดมื้ออาหารฟางเย่เงยหน้าขึ้นมองและขอให้ปิงว่านเทน้ำซักแก้วให้เขาขณะเดียวกันเขาก็จับได้ว่าปิงว่านหาว เหนื่อยใช่ไหม ปิงว่านขยี้ตาแล้วเดินไปที่ตู้กดน้ำเติมน้ำร้อนลงในแก้วผมรู้สึกอยากงีบหลับ อย่าเพิ่งกลับไปฟางเย่แนะนำและชี้ไปที่ประตูในห้องพักสักหน่อยก่อนออกเดินทาง ปิงว่านปรับอุณหภูมิของห้องและเปิดตู้เสื้อผ้าเล็กๆที่มีชุดนอนอยู่ลองใส่ชุดนอนดูสิถ้าคุณไม่สบาย ห้องนั่งเล่นไม่ใหญ่แต่ก็มีอุปกรณ์ครบครันปิงว่านเปิดตู้เสื้อผ้าทำไมคุณถึงมีชุดนอนอยู่ในออฟฟิศของคุณ บางครั้งฉันก็ทำงานดึกมากจนต้องมานอนที่นี่ฟางเย่อธิบาย ปิงว่านล้อเล่นและพูดว่าคุณวางแผนจะนอนกับผมเหรอ ฉันจะไม่นอนตอนนี้ฉันมีเอกสารที่ต้องตรวจสอบฟางเย่ตอบขณะดูปิงว่านกำลังเข้าห้องนอนพักผ่อน หลังจากนั้นไม่นานปิงว่านก็ปรากฏตัวในชุดนอนของฟางเย่ผมนอนไม่หลับคุณจะเข้าร่วมกับผมไหม บางทีมันอาจเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยแต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกง่วงนอนก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้ปิงว่านก็พบว่ามันยากที่จะหลบหนี ฟางเย่เงยหน้าขึ้นมองชุดนอนที่ปิงว่านใส่มันตัวใหญ่ไปหน่อยทำให้เขาดูบอบบางยิ่งขึ้น ฟางเย่ปิดแฟ้มที่เขาถืออยู่วางมันไว้ข้างๆแล้วบีบแก้มที่มือของปิงว่านแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าช่างละเอียดอ่อนจริงๆปิงว่านโกรธละเอียดอ่อนเหรอผมถือกล่องอาหารกลางวันไปให้คุณตลอดทางมือของผมเจ็บแต่คุณไม่ได้ยินที่ผมบ่นใช่ไหม ฟางเย่ยิ้มกว้างขึ้นโดยคิดว่าปิงว่านฟังดูละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นในขณะที่เขาประท้วงเขาเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วเดินไปร่วมกับปิงว่านบนเตียง แม้จะเป็นเพียงเตียงขนาดควีนไซส์แต่ชายทั้งสองก็เข้ากันได้อย่างสบายเจ็บตรงไหนบ้างเดี๋ยวฉันนวดให้ ปิงว่านวางแขนของเขาบนหน้าท้องของฟางเย่ได้โปรดนวดแขนของผมด้วย ขณะที่ฟางเย่นวดแขนของเขาเบาๆปิงว่านก็เริ่มผล็อยหลับไปและหลังจากนั้นไม่นานฟางเย่ก็หลับไปเช่นกัน ภายในเวลาบ่าย 2 โมงถึงเวลาที่พนักงานชั้น 23 จะเริ่มกระบ่าย สุภาพบุรุษคนแรกยังไม่ออกจากออฟฟิศใช่ไหม ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น มีใครส่งเอกสารไปที่สำนักงานของมิสเตอร์ฟางเย่บ้างไหมฉันคิดว่าฉันรู้ว่า CEO และคู่สมรสของเขาอาจกำลังทำอะไรอยู่ ฉันมีเอกสารที่ต้องส่งเสียงนั้นเป็นของผู้ช่วยหญิงคนเดียวกัน หลังจากตรวจสอบข้อผิดพลาดในเอกสารซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอก็กำหมัดแน่นและประกาศว่า ฉันกำลังมุ่งหน้าไปต่อสู้เพื่อหาความรู้รอรายงานของฉันก่อนสหาย ต่อไปเราจะรอ ก๊อกก๊อกก๊อกผู้ช่วยเคาะประตูเบาๆโดยไม่ได้รับคำตอบ ขณะที่เธอกำลังจะเคาะอีกครั้งความคิดอันบ้าคลั่งก็หยุดเธอไว้เธอจินตนาการถึงสถานการณ์ต่างๆที่ดีที่สุดหากไม่ได้พูดถึง นิมิตของเธอคือคุณฟางเย่และภรรยาอาจจะดูสนุกสนานในออฟฟิศบนโต๊ะหรือริมหน้าต่าง จูจูจูคิดไม่ออก หลังจากที่ได้อ่านมังงะแนวเสี่ยงโชคเกี่ยวกับออฟฟิศจิตใจของเธอก็ทรยศต่อเธอเพราะภาพเหล่านั้นผุดขึ้นมาเรื่อยๆทำจิตใจให้ผ่องใสทำจิตใจให้ผ่องใส เข้ามา เสียงที่ทุ้มลึกและดึงดูดใจทำให้เธอสะดุ้งจากภวังค์และเธอก็สลัดความคิดที่ไม่เหมาะสมเหล่านั้นออกไป ฟางเย่ตื่นขึ้นก่อนหน้านี้แต่ระวังอย่ารบกวนปิงว่านขณะแต่งตัวจึงใช้เวลานานกว่าปกติเล็กน้อย เมื่อผู้ช่วยเข้ามาเธอจับได้ว่าฟางเย่กำลังปรับกระดุมบนสุดของเสื้อเชิ้ตและยืดแขนเสื้อให้ตรง พุทโธเพิ่งมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นเหรอ แน่นอนว่าสุภาพบุรุษลำดับที่หนึ่งคงเหนื่อยล้าเกินกว่าจะยืนพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่นได้ สายตาของเธอพุ่งไปที่ห้องพักผ่อนโดยไม่ได้ตั้งใจจากนั้นรีบเบือนหน้าหนี เจ้านายฟางเย่นี่คือข้อมูลอสังหาริมทรัพย์จากเจียงกรุ๊ปที่คุณขอ เมื่อรับเอกสารแล้วฟางเย่ก็อ่านผ่านๆด้วยความพอใจกับการนำเสนอทำได้ดีมากคุณไปได้แล้ว ผู้ช่วยหญิงที่มีท่าทีสง่างามหันหลังจะจากไปเมื่อประตูปิดตามหลังเธอความกระตือรือร้นที่จะแบ่งปันเรื่องซุบซิบล่าสุดของเธอแทบจะควบคุมไม่ได้ เธอรีบกลับไปที่ออฟฟิศและประกาศว่าทุกคนทุกคนมันเร้าใจเร้าใจสุดๆเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น คุณเห็นอะไร เมื่อเห็นความอยากรู้อยากเห็นของเพื่อนร่วมงานของเธอถึงขีดสุดเธอก็กลั้นหายใจไว้ขอฉันจิบน้ำก่อนต้องรักษาเสียงให้ชัดเจน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งยื่นแก้วน้ำอุ่นให้เธออย่างรวดเร็วและเร่งเร้าว่าหยุดแกล้งแบบนี้ได้แล้วคุณทำมันหกแล้ว ผู้ช่วยสะบัดผมกลับอย่างเล่นๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเมื่อฉันเดินเข้าไปคุณฟางเย่กำลังปรับชุดของเขาสุภาพบุรุษคนแรกไม่อยู่ในสายตาอาจอยู่ในห้องนั่งเล่น ฮึดคนหนึ่งตั้งข้อสังเกตอย่างไม่ใส่ใจว่าเรื่องนั้นน่าตื่นเต้นอะไรเช่นนี้เขาพยายามที่จะลุกขึ้นจากกันและกันเหรอ โอ้พระเจ้าอีกคนพูดขึ้นและพูดต่ออย่างรวดเร็วว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันคิดหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม ส่วนที่เหลือใช้เวลาไม่นานในการเข้าใจคำสบประมาท ควันศักดิ์สิทธิ์ควันศักดิ์สิทธิ์ นั่นมันน่าตื่นเต้นจริงๆ จบตอนที่38